จากเพจ Tactical and Shooting นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ การแต่งปืนนะครับสำหรับ ผมนะครับได้แอดมินเพจนะครับ ก็ได้ทำการแต่งปืน sig p365 นะครับ มาดูกันรายละเอียดกันตรงนี้ครับ ก็ ผมจะส่งลำกล้องนะครับ ชุบทองนะครับ ชุบทองลำกล้อง อันนี้ลำกล้อง นะครับลำกล้อง sig p365 นะครับ ทำลายก่อนนะครับ ลายก่อน ทางลายทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ สลักตัวอักษรขึ้นมานะครับ Sig Sauer นะครับ ชุบทอง ไทเทเนียมไนไตรนะครับ ครับ ชุบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ชิ้นส่วนที่สำคัญนะครับ ครับ ปิดท้ายสไลด์นะครับ ครับ แล้วก็ต่างๆนะครับ ล็อกสไลด์ค้างสไลด์ safe ปุ่ม ปลดแมกกาซีนไกนะครับ แล้วองค์ประกอบอื่นๆนะครับ แล้วก็ ของผมนี่ กัดลายสไลด์ด้วยนะครับ เป็นการโชว์สีทองนะครับ ของลำกล้องให้ดูสวยงาม นะครับ กัดลายด้วยแล้วก็ทำสีใหม่นะครับที่สำคัญนะครับ อันนี้เป็นงานฝีมือนะครับ กัดลายด้ามนะครับ กัดลายด้าม นะครับดูเพื่อ นะครับเป็นการลื่นนะครับ ให้เกิดความสวยงามนะครับ ก็ออกมาเป็นโมเดลนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ทำการทดสอบ ยิงดูว่า หลังจากที่เอาไปแต่งมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วติดขัดหรือเปล่า มันยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ มาลองทดสอบกันดู ว่าเป็น นะครับ บรรจุกระสุน1นัด ใส่แมกกาซีนนะครับ เราทดสอบดูนะครับ กระสุนคัดปลอกปกติค้างสไลด์ปกตินะครับ ต่อไปจะทดสอบ นะครับ บรรจุกระสุนยิง control pair 2นัด ดูว่าคัดปลอกปกติ แล้วก็การเดินของกระสุนปกติหรือไม่นะครับ หลังจากแต่งปืนมานะครับ เพราะการทำสีมีผลต่อการยิงหมดนะครับ นะครับ กระสุนเดินเข้ารังเพลิงตามปกตินะครับ แล้วก็คัดปลอกปกติ2นัดนะครับ ค้างสไลด์ปกตินะครับ ต่อไปผมจะทดสอบ ยิงต่อเนื่อง5นัดนะครับ ดูว่ากระสุนเดินปกติหรือไม่ นะครับ ปืนเคลียร์นะครับ กระสุน คัดปลอกปกตินะครับ ไม่มีกระสุนเหลืออยู่ในรังเพลิงนะครับ ก็ถือว่าการทำงานค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ยิงต่อเนื่องได้นะครับ แล้วอันนี้มาดูกันว่า สีหลังจากยิงแล้วสีถลอกหรือไม่นะครับ มาดูกัน นะครับ ถอดดู นี่นะครับ ลำกล้องนะครับ ไม่มีร่องรอยการถลอกของสีนะครับ เป็นการชุบสีแบบ อันนี้เป็นคราบเขม่านะครับ เป็นการชุบสีแบบ ไทเทเนียมไนไตรนะครับ เป็นการเปลี่ยนอีออนของโลหะนะครับ เป็นสีทองนะครับ สีมีถลอกหรือเปล่า อันนี้ ตัวสไลด์ก็ทำสีมาใหม่นะครับ ไม่มีนะครับ มีแต่ร่องรอยการยิงนิดๆหน่อยๆนะครับ ร่องรอยการ เคลื่อนที่ผ่านของสไลด์นะครับ มีร่องรอยหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีร่องรอยเลยนะเนี่ย ต่อให้แต่งเพื่อความสวยงามมาแล้ว ก็ยังใช้งานได้ตามปกติตามประสิทธิภาพของปืนครับ ต่อไปมาดูเป้า ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในระยะ 15 หลานะครับ